ยามนัสสนยนาวุธถัง สุดยอดศาสตราห้าประการในตำนาน ดวงตาพญายม เชื่อกันว่ามีพลานุภาพสูง เมื่อลงจ้องใคร วิญญาณผู้นั้นจะถูกตัดสินกรรมตามความดีความชั่วที่กระทำไว้ และไม่อาจหลบหนี ได้รับการกล่าวขานว่า นัยน์ตาพญายม คือศาสตราวุธสำคัญ ทำลายสิ่งอัปมงคล และปราบภูตผีอรัญ เป็นศิษย์ผู้เรียนรู้ในวิชาโบราณจากอาจารย์ผู้เฒ่าในอาศรมลับกลางป่าลึก ก่อนที่อาจารย์จะจากโลกไป ได้มอบวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งให้เขา เป็นจี้หินสีดำแกะสลักเป็นรูปดวงตาที่มีพลังลึกลับ อาจารย์กล่าวว่า นี่คือจี้ที่บรรจุพลังของนัยน์ตาพญายมเอาไว้ อรัญไม่เคยเข้าใจถึงแก่นแท้ของพลังนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ที่หมู่บ้านถูกรุกราน วิญญาณร้ายของผีตายโหงเข้ามารบกวนชาวบ้านอย่างไม่หยุดหย่อน สร้างความหวาดกลัวและอาการเจ็บป่วยพิศวง วิธีการขับไล่ใด ๆ ก็ไม่เป็นผล อรัญตัดสินใจที่จะใช้สิ่งที่อาจารย์มอบให้ เขาหยิบจี้ขึ้นมา สายตาของเขาจับจ้องไปยังสัญลักษณ์รูปดวงตาบนจี้อย่างแน่วแน่ พลันนั้นจี้ก็เรืองแสงขึ้นมาอย่างอ่อนโยน ความรู้สึกราวกับกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านเข้ามาในดวงตาของเขา ราวกับดวงตาของเขากับจี้ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่ออรัญเพ่งมองไปยังวิญญาณร้ายนั้น ทุกสิ่งรอบตัวพลันดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ร่างที่ไร้รูปร่างของวิญญาณร้าย พลันปรากฏเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนขึ้นมาในมิติของเขา การกระทำชั่วร้ายทั้งหมดที่วิญญาณนั้นได้เคยกระทำ ทั้งความเจ็บปวดที่มันสร้างขึ้น ความหวาดกลัวที่มันหว่านโปรย ภาพเหล่านั้นปรากฏขึ้นตรงหน้าอรัญอย่างรวดเร็วและชัดเจนที่สุด วิญญาณร้ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ไม่ใช่จากกายภาพ แต่เป็นความเจ็บปวดของบาปกรรมที่ถูกเปิดเผยและตัดสิน ทุกความมุ่งร้ายภายในตัววิญญาณค่อยๆ สลายไป กลายเป็นแสงบริสุทธิ์ที่โอบล้อมมันไว้ ไม่ใช่การทำลายล้าง แต่เป็นการชำระล้างและการตัดสินที่เที่ยงธรรม แล้ววิญญาณนั้นก็ค่อยๆ เลือนหายไปจากภพนี้ หมู่บ้านกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง อรัญเข้าใจถึงแก่นแท้ของนัยน์ตาพญายม ไม่ใช่เพียงพลังในการทำลายล้าง แต่คืออำนาจแห่งการตัดสินกรรม การชำระล้างสิ่งอัปมงคล และนำพาวิญญาณที่หลงผิดให้ไปสู่ทางที่ควร มันเป็นของขวัญและภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ที่จะใช้ปกป้องและนำทาง ไม่ใช่แค่เพียงการปราบปรามเท่านั้น